วันนี้มารีวิวคอนโด เอสปานยานะฮะ มาดูให้เห็น บรรยากาศต่อไป นี่อันนี้เป็นคอนโดนะฮะ เอสปานยา รีสอร์ทคอนโดรีสอร์ทพัทยานะครับ จะมองให้เห็น เข้ามาสิ่งแรกก็คือ ลักษณะของคอนโดที่นี่ก็จะเป็น ลักษณะเป็น แบบสไตล์สเปนนะครับ แล้วก็มีการมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตู้เย็น นะครับ ไมโครเวฟ จุดจุดห้องเก็บของ ที่เก็บของนะครับ ก็มีครัว นะครับ อุปกรณ์ครัวทั้งหลายแหล่นะครับ ก็มีเป็นครัวฝรั่งเป็นเชลฟ์ นะครับ ด้านล่างก็ มีซิงค์นะครับแล้วก็มีโต๊ะทานอาหารตรงนี้เป็นสัดส่วนของจุดนั่งเล่นนะครับ เป็นห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็มีทีวีอยู่ตรงนี้ นะครับ ออกไปตรงนู้นก็จะเป็น เปิดออกไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็นระเบียงหลังนั่งเล่น อันนี้เป็นวิว city นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดก็ สามสิบสี่ สามสิบห้าตารางเมตร แยกสัดส่วนนะครับเป็นห้องนอน นะครับ เป็นห้องนอน แล้วก็ ห้องอาบน้ำ ห้องแต่งตัวนะเป็นวานิตี้ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าซ่อนอยู่หลังกระจก นะครับตู้เสื้อผ้าซ่อนอยู่หลังกระจกห้องน้ำแยกห้องน้ำเป็นแบบ เปียกแบบแห้งนะครับ น่ารักมากครับน่ารักมาก เป็นสไตล์สเปนทรง งามเชียวเตียงก็ น่าจะเจ็ดเมตรเจ็ดฟุตนะครับ ครับมองออกไปก็เป็น city นะครับเป็นตึกข้างเคียงตรงนี้อยู่ตรงจอมเทียนนะครับพัทยา นะครับ มี ให้ดูทั้งแบบที่ ให้เช่านะครับรายเดือนรายสามเดือนรายปีแล้วก็ขายเลยนะครับตรงนี้นะครับ ลองติดต่อมาได้นะครับถ้าสนใจนะครับไม่ว่าจะมีเพื่อนฝรั่งหรือ จะเช่าไว้เองดูเองหรือลงทุนให้เช่าต่อนะครับ คุ้มมากครับสวยมากด้วยเพราะว่าช่วงนี้อยู่ใน ช่วงที่ลดราคานะครับ ติดต่อมาได้นะครับทางแชทหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูข้างนอกต่ออีกทีหนึ่งนะครับ